ต่อมาเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่า ตัวอย่างแรก จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC ที่กำหนดให้จงหาค่า C อันนี้เป็น C เล็ก แปลว่าเขาอยากให้เราหาความยาว C เล็ก พี่ก็ดู เห็นสามเหลี่ยมมุมฉากนึกถึงพีทาโกรัส พอนึกถึงพีทาโกรัสหาด้านตรงข้ามมุมฉากก่อน มุมฉากมองไปตรงข้าม จะได้ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ C เล็ก ดังนั้นพี่จะได้แล้วว่า C เล็กกำลังสองจะเท่ากับ ด้านที่เหลือกำลังสองรวมกันคือ8กำลังสองบวก15กำลังสอง8กำลังสองคือ64 15กำลังสองคือ225บวกกันได้เป็น289 c กำลังสองเท่ากับ289พี่ก็ต้องมานึกว่า อะไรกำลังสองมันเป็น289พี่ก็มองก่อนหลักสุดท้ายมันคือ9อะไรกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย9บ้างก็จะมี3กับ7พี่ก็ลองเอา13กำลังสองมันจะได้169ไม่ใช่งั้นพี่ลองเอา17กำลังสอง17กำลังสองจะได้289พอดีดังนั้นพี่ก็รู้แล้วว่า c กำลังสองคือ17กำลังสอง ดังนั้น c เท่ากับ17ข้อนี้เลยตอบ17หน่วย ถ้าเขาไม่ได้กำหนดมาให้ว่ามันมีหน่วยเซนหน่วยนิ้วหน่วยฟุต เวลาน้องตอบให้น้องตอบเป็น หน่วย โอเคนะ อันนี้เป็นหน่วยที่เขาเวลาไม่บอกให้ใช้คำว่าหน่วยแทน งั้นตัวอย่างถัดไป จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาค่า a เล็ก รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้เห็นมุมฉากปุ๊บมองไปด้านตรงข้าม จะได้ว่า25คือด้านตรงข้ามมุมฉากดังนั้น25กำลังสองจะได้เท่ากับ a กำลังสองบวก24กำลังสอง แล้วเราก็คิดเลข25กำลังสองคือ625จะเท่ากับ a กำลังสองบวก24กำลังสองก็คือ576ดังนั้น a กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ625ลบด้วย756ซึ่งลบกันได้เท่ากับ49 a กำลังสองเป็น49เราก็รู้แล้วดังนั้น a ของเราคือ7หน่วย ข้อนี้ตอบ7หน่วย ถัดมาตัวอย่างที่ 3 จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาค่า b เล็ก เห็นมุมฉากมองไปตรงข้ามเลย จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคือ 2 ดังนั้นจากพีทาโกรัสเราจะได้ว่า2กำลัง2จะเท่ากับ 1.2 กำลัง2บวก b กำลัง2 2กำลัง2เป็น 4 1.2 กำลัง2คือ 1.44 บวก b กำลัง2ดังนั้น b กำลัง2จะเท่ากับ4ลบ 1.44 ซึ่งมีค่าเป็น 2.56 2.56 ก็คือ 256 หาร 100 แล้วพี่ก็เลขคูณตาและ 256 มันคือ 16 คูณ 16 ส่วน 100 พี่จะมองเป็น 10 คูณ 10 พี่ก็จะได้ว่า b กำลังสองจะเท่ากับ 16 ส่วน 10 ทั้งหมดกำลังสอง ดังนั้น b คือ 16 ส่วน 10 หรือ 1.6 ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า b มีค่าเท่ากับ 1.6 หน่วย โอเคนะ เจอสามเหลี่ยมมุมฉาก นึกในใจพีทาโกรัส พอพีทาโกรัส ก็มองที่มุมฉากหาด้านตรงข้ามมุมฉากให้เจอ แล้วเราก็เขียนความสัมพันธ์ออกมา โอเค
อืม